แฟนนางงามร่วมอนุโมทนาบุญ น้ำตาลชลิตา นำขบวนแห่ยอดเงินกฐินเข้าวัด พร้อมรำบวงสรวงถวายองค์พญานาคคอหวยไม่พลาดเก็งเลขเด็ดลุ้นรวย เมื่อวานนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 66 เวลาประมาณ 10:30 น.น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2559 พร้อมเพื่อนพ้อง และแฟนนางงามได้เดินทางไปยังวัดป่าภูจันหอม บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ได้นำแห่กองกฐินเข้าวัดก่อนทำพิธีถวายปัจจัยแด่วัดป่าภูจันหอมเพื่อสมทบทุนในการสร้างถนนเข้าวัด โดยเมื่อหลังจากทำพิธีถวายเงินทำบุญกฐินในช่วงเช้าเสร็จแล้วนั้น ในช่วงบ่ายวันเดียวกันสาวน้ำตาล ก็ได้เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะรำบวงสรวงต่อหน้าองค์พญานาคอนันตนาคราช เรียกได้ว่าเป็นการร่ายรำที่อ่อนช้อยสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ยอดกฐิน ดีจะมาตูม ต้นบุญพญานาคเก้าเศียรสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เลขเด็ดยอดกฐิน น้ำตาลชลิตา ถวายวัดป่าภูจันหอม แต่ทว่าใกล้วันหวยออกแบบนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เหล่านักเสี่ยงโชคก็คงไม่อยากที่จะพลาดแนวทางเลขเด็ด เลขมงคลเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้อย่างแน่นอน ซึ่งน้ำตาลชลิตาก็เอาใจคอหวยเป็นที่สุด เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ภาพยอดกฐินทั้งหมดลงในอินสตาแกรมส่วนตัว น้ำตาลลิต้าดังนี้ ยอดกฐินน้ำตาลชลิตา 731,026 บาท 50 สตางค์ เลข 2 ตัว 73 ถึง 10 26 50 71 70 72 76 30 32 36 35 30 16 15 12 ถึง 25 20 00 เลข 3 ตัว 731 026050 102 ถึง 306 650 726 765 735 312 305 702 316 315 310